ตอนนี้ในระบบของ New Reformer นะครับก็พร้อมแล้วนะครับที่กำลังจะเปิดตัวแทน dealer ติดตั้งนะครับซึ่งในการติดตั้งเนี่ยจะเป็นรูปแบบใหม่ทั้งหมดเราจะไม่มีการสต็อกของจะไม่มีการเอาของไปยัดให้คุณซื้อเราจะเปิดรับตัวแทนผ่านระบบแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า newgarage นี่คือแพลตฟอร์มที่จะเข้ามาช่วยเหลือคนในอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในอุตสาหกรรมไหนจะเป็นช่างจะเป็นอู่จะเป็นตลอจะเป็นล้างรถ car care ผมในนามผู้ประกอบการที่ทำเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจยานยนต์และผมเข้าใจ pain ของปัญหานี้ผมทุ่มและอุทิศที่จะสร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาดังนั้นในแพลตฟอร์มที่เป็น New Garage จะมีสินค้าที่เป็น New Reformer อยู่ในระบบด้วยทุกๆคนที่พี่ที่เป็นอู่นะครับจะได้หน้าเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับระบบของ Reformer ไปทั้งหมดนะครับแล้วก็จะไม่ต้องสต็อกของนะครับทุกคนนะครับจะมีระบบบริหารจัดการภายในจะมี dashboard ดูเราจะมีรายละเอียดนะครับเราจะมีเงื่อนไขวิธีการจ่ายเงินให้ลูกค้าในการชำระสินค้าเราจะมีค่าติดตั้งให้กับอู่นะครับเราจะมีการ training ทั้งระบบที่เป็นออฟไลน์กับออนไลน์เราจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆแล้วก็เทคโนโลยีที่จำเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดทั้งหมด ให้กับพี่ๆที่เป็นอู่หรือคนที่เป็นอยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งระบบ Reformer เป็นแค่หนึ่งสินค้านะครับที่เป็นนวัตกรรมยังมีสินค้านวัตกรรมอีกเป็นสิบ สิบตัวที่อยู่ในระบบของ New Garage New Garage เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากทีมงานที่เราทุ่มทรัพยากรลงไปมากกว่า สี่ ปีเรียนเชิญพี่ๆทุกคนเข้ามาในระบบและเข้ามาศึกษาดูไม่ต้องเอาอะไรมาเลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายเงินที่ต้องเสียทั้งหมดนะครับพี่จะได้หน้าเว็บไซต์ได้สื่อทุกอย่างออกไปใช้แล้วเราจะได้เรียนรู้วิธีการข้ามเข้าสู่อู่ยุคใหม่พร้อมกันที่ New Garage ครับ